สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพ่อบ้านเล่าเรื่องหุ้น ก่อนที่เราจะเข้าไปฟังนะครับ รบกวนกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์หุ้น UMI นะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นหรือจุดกลับตัวนะครับ ทุกท่านต้องมีจุดเข้าและจุดออกที่ชัดเจนนะครับ โดยเราจะวิเคราะห์หุ้นที่เป็นขาขึ้นเท่านั้นนะครับ หรือกำลังกลับตัว เราไม่ได้มีเจตนาชี้นำหุ้นตัวใดตัวหนึ่งนะครับ การตัดสินใจลงทุนเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะครับ เรามีจุดประสงค์ที่จะเปลี่ยนแมลงเม่าเป็นนักลงทุนคุณภาพนะครับ วันนี้เรามาดูกันตัวแรกนะครับ หุ้น UMI นะครับ UMI นะครับ ตัวแรกเลยวันนี้นะครับ วันนี้วันที่ 4 เดือน 10 ปี 2565 นะครับ UMI ปิดเขียวนะครับมาดูกันเลยนะครับ UMI หรือ The Union Mosaic Industry นะครับ ตัวนี้นะครับมีการ ก่อนหน้านะครับ UMI ก็ขึ้นไปนะครับทำ High นะครับ อยู่ที่ 2.23 บาทนะครับ ปัจจุบันตอนนี้ราคาอยู่ที่ ปิดอยู่ที่ราคา 1.80 บาทนะครับ วันนี้ปิดที่ราคา1.80 บาทนะครับ เรามาดูกราฟมันกันก่อนนะครับ กราฟมันนะครับ กราฟมันนะครับ ยังเป็นทิศทางที่เป็นขาลงนะครับ เนี่ยครับ ยังอยู่ในทิศทางขาลงนะครับ เพราะว่ายังอยู่ใต้เส้น 200 วันนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับมีการ ชนแนวต้านนะครับ อยู่ที่ 2.14 บาท นะครับ มี 1 2 3 4 ครั้งแล้วนะครับ ชน 2.14 บาท และ ตัว Parabolic SAR นะครับ ของมันขึ้นเม็ดที่ 2 นะครับ ด้านล่างนะครับ ก็จะทำการเรียงตัวขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็คือจะทำการเรียงตัวขึ้นเพื่อทะลุแนวต้านนะครับ ก็คือแนวต้าน 2.21 บาทนะครับ ต่อไปเรามาดู week นะครับ ยังอยู่ในทิศทางตอนนี้ขาขึ้นนะฮะขาขึ้น กำลังฟื้นตัวนะครับ week นะครับ ตอนนี้เรียงตัวสวยเลยนะครับ อยู่เหนือเส้น 200 วันสีชมพูเห็นไหมฮะ และตอนนี้ก็ ไปชนแนวต้านที่2.5 บาทนะครับ แต่ก็ตก ก็ร่วงลงมานะครับ พอชนแล้วก็ร่วงลงมา แต่ก็ยังทรงตัวอยู่เหนือเส้น 200 วันเห็นไหมฮะ ยังอยู่เหนือเส้น 200 วัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ยังมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นขาขึ้นนะครับ วันนี้ปิดสวยด้วยนะครับต่อไปเรามาดู day กันนะครับ กราฟ day นะครับ กราฟ day UMI ก็ยังอยู่เหนือเส้น 200 วันนะฮะ เห็นไหมฮะ อยู่เหนือเส้นนะครับ แล้วก็มีการย่อตัวของราคาลงมาแล้วนะครับ ย่อตัวเห็นไหมฮะ ตามกราฟนี่สวยมากเลยนะครับ มีการลอยตัวขึ้นนะครับ แต่ว่ายังอยู่ในทิศทางที่ย่อตัวอยู่นะครับ 3 เมตรเห็นไหมฮะ ถ้าเกิดกลับเป็นทิศทางขาขึ้นหน้าตัวนี้จะขึ้นค่อนข้างแรงเลยนะครับ UMI นะครับ ผมมองแนวต้านอยู่ที่ประมาณ2.21 บาทนะ ถ้าต้านขึ้นไปได้ก็จะทะลุขึ้นไปที่2.30 บาท นะครับ จบนะครับวันนี้ UMI นะครับ วันนี้ก็ดูกันแค่นี้นะครับ พิจารณาเข้านะครับ ก็น่าจะประมาณบาท80บาท79นะฮะถ้าเข้าได้นะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ก็อย่าฝืนนะฮะ อย่าไปไล่ราคานะครับ เพราะว่าซื้อหุ้นเราควรจะซื้อตอนที่มันย่อตัวลงมาแล้วนะครับ ความเสี่ยงเราจะต่ำหน่อยนะฮะ โอเคนะครับ ใครสนใจเปิดบัญชีหุ้นนะครับ สามารถสอบถามใต้คลิปนี้นะครับ หากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ